วิธีรับมือกับผู้ใช้สารเสพติดที่มีพฤติกรรมก้าวร้าวและรุนแรง ก่อนอื่นเราจะมาทำความเข้าใจกันก่อนค่ะว่าทำไมผู้ที่ใช้สารเสพติดจึงมีพฤติกรรมก้าวร้าวและรุนแรง สารเสพติดก็มีหลายประเภทด้วยกันนะคะ หลายชนิดค่ะก็ส่งผลกระทบต่อระบบประสาททำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ และไม่สามารถคิดอย่างมีเหตุผลได้ ซึ่งสิ่งนี้ก็จะส่งให้เกิดพฤติกรรมที่ไม่สามารถควบคุมได้ค่ะ สภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยความเครียด ก็อาจจะกระตุ้นให้ผู้ป่วยแสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมออกมาได้ค่ะ วิธีการรับมือ 1. สงบสติอารมณ์ หายใจเข้าลึกๆ นับ 1-5 สัก 2-3 ครั้งค่ะ การตอบสนองด้วยความสงบจะช่วยลดความตึงเครียดในสถานการณ์ค่ะ พยายามใช้คำพูดที่เป็นกลาง ไม่กล่าวหาหรือกระตุ้นการใช้ความรุนแรงค่ะ หากสถานการณ์ตึงเครียดหรืออันตรายควรเว้นระยะห่างเพื่อความปลอดภัยค่ะ หากไม่สามารถรับมือได้ให้รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ การใช้คำพูดที่เป็นกลาง การเว้นระยะห่าง และการขอความช่วยเหลือ เป็นกลยุทธ์สำคัญในการรับมือผู้ป่วยที่ใช้สารเสพติด ที่มีพฤติกรรมก้าวร้าวและรุนแรงค่ะ หากท่านกำลังประสบปัญหานี้อยู่ อย่าลังเลที่จะขอความช่วยเหลือนะคะ